สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาเก็บไรบ่อ หนึ่งจุดสอง เมตรนะครับ วันนี้จะเก็บอยู่ประมาณ สอง บ่อนะ ไรแดงเนี่ยก็ถือเป็นหัวใจหลักในการทำปลาเลยนะครับ ถ้ามีไรแดงเนี่ยปลาก็จะค่อนข้างแข็งแรงนะครับ ไม่ค่อยป่วยเป็นอะไรนะครับ แล้วก็ถ้าทำไว้เองเนี่ยสังเกตดูที่ก้นบ่อนะครับ ก็จะมีหนอนแดงด้วย ตัวหนอนแดงเนี่ยผมก็จะเอาไปขุนพ่อแม่ปลานะครับทำให้ไข่มาเร็ว ก็วันนี้จะเก็บบ่อเมตรยี่สิบนะครับผม เก็บอยู่สองบ่อก็น่าจะได้เป็นกิโลอยู่นะ เพื่อนๆทำได้บ่อนึงเนี่ยน้ำหนักประมาณเท่าไหร่อย่าลืมมาแชร์กันด้วยนะครับ เพราะว่าของผมเนี่ยสูตรในการทำน้ำเขียวนะจะใช้แค่ปุ๋ยยูเรีย ปุ๋ยสูตรสิบหก แล้วก็อามิแค่สามอย่างเท่านั้นนะครับ สำหรับสูตรอื่นๆเนี่ยผมก็เคยลองนะใส่ลำใส่ปลาป่นก็คือได้ไรเยอะจริงนะครับ แต่ว่าก็จะมีปัญหาตามมาก็คือวันไหนที่แดดไม่ดีเนี่ยนะครับ ก็จะเจอปัญหาโปรโตซัวลงนะครับ โปรโตซัวมันจะเกิดจากการหมักหมมของตัวลำแล้วก็ปลาป่นนะครับ แล้วก็จะขึ้นมากินน้ำเขียวของเราหมดเลยนะครับ ช่วงหลังมาผมก็เลยไม่ได้ใช้นะครับ ก็ใช้แค่นี้ก็จะได้ไรอยู่ประมาณนี้นะครับ มาดูกันนะครับว่าเก็บสองบ่อแล้วจะได้ประมาณไหนนะครับ นี่ก็คือไรแดงที่ล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะครับ หลังจากเก็บมาจากบ่อเมตรยี่สิบ สองใบนะครับ ก็จะได้ประมาณนี้นะ ก่อนหน้านี้นะครับ ผมเคยเอาลองไปชั่งดูปริมาณขนาดนี้เนี่ย ก็จะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งกิโลถึง หนึ่งกิโลนิดๆนะครับ ไม่รวมน้ำนะ เฉพาะน้ำหนักตัวนะครับ สำหรับไรแดงปริมาณขนาดนี้นะครับ เอาไปเลี้ยงลูกปลาเนี่ยก็จะได้อยู่ประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ คอกเลยนะครับ ซึ่งวันเว้นวันเลยนะ ให้วันหนึ่งเนี่ยคือกินไม่หมดนะครับ แต่ว่าหลังจากปลาอายุสองเดือนเป็นต้นไปนะครับ เราก็จะต้องมีอาหารเสริมด้วยนะครับ เพราะว่าถ้าให้ไรแดงอย่างเดียวมันจะเปลืองครับผม แล้วก็ไข่ตุ๋นเนี่ยเป็นทางเลือกที่ดีนะครับ ก็คือปลาเนี่ยเขาค่อนข้างจะกินดีมากๆเลยนะครับ แล้วก็โตเร็วนะ ก่อนหน้านี้นะครับ ผมเคยทำคลิปเกี่ยวกับเรื่องการตุ๋นไข่นะครับ เป็นไข่เป็ดนะ แล้วก็มีเทคนิคการตุ๋นเทคนิคการให้นะครับ ก็เพื่อนๆลองเข้าไปย้อนดูกันนะครับ คลิปก่อนหน้านี้นะ สำหรับวันนี้ก็คงจะไม่มีอะไรแล้วนะครับ ขอบคุณแล้วก็สวัสดีครับ